รุ่นใหม่ล่าสุดนี่สรุป
หอมพ่อมองกัดตีนพ่อ
เหมือนกัน
เยี่ยมมากเยี่ยมนะ เห็นไหม มันได้เยอะกว่านั้นโอ้ยอะไรวะ
พ่อเล่นมายากลอะไร
ลองดู ฮึบ แฮมแฮม อะไรเอ่ย
ไหน
อะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ Hello Plum
นี่มีสายมันด้วย สายแต่ง
Hello Plum Plum
บอกแล้วซื้อไว้ให้แล้ว ดูแค่สายมันก็อย่างเท่มีสองสี
อย่าบอกนะว่า
ดูสายมันก่อนของมัน
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหม มันได้เยอะกว่านั้นมีโอ้โหหอม เขารักกัน เป็นเด็กดีเข้าใจไหม
พิศวาสกัน 30 วินาทีแค่นั้นแหละ
อุ้ย
เอาลองดูดิเอาเนี่ยของแท้ไหมล่ะ แล้วดมแล้วเอาดีๆเวอร์แล้วเวอร์แล้วเวอร์แล้ว
ได้กินไหม
เวอร์แล้ว อันนี้เขาเรียก กระจกฟิล์ม 49 mm เนี่ย มาเปิดดูมาเปิดเลย
ของพ่อแน่เลยอ่ะพ่ออ่ะ
ของพ่ออะไร
ซื้อให้ตัวเองอ่ะ
ดีๆแกะดีๆ
ทุกคนเรามาแกะกันทุกคนมาดูใกล้ๆอุ้ย
รุ่นใหม่ล่าสุด
หอม กี่บาท
อย่าไปถามราคา
รู้เลยว่าแปด
บอกไม่ได้ราคา
รู้เลยว่ามันราคาถูกนะไม่ต้องบอกก็ได้
อืม
เอ้ย มันที่มันเชื่อมต่อกับ iPhone ได้ใช่ไหม
ใช่
อุ้ย
ซื้อไปรอ iPhone ไง
เอ๊ะ แปลกๆนะ
แปลกๆอะไร
อุ้ยพ่ออ่ะพ่อหลอกลูก
ลอกอะไรเอาดีๆเอาดีๆ
พ่อหลอก
มา แกะดีๆแกะให้
เอาอย่ามาจับพ่อหลอกลูกอ่ะมันไม่มีอะไรอ่ะว้า
ดมทำไม
มันเป็นกลิ่นของใหม่อ่ะอุ้ยมันมีอะไรบ้าง
มันก็ของใหม่ไงนี่
ว้าว Apple Watch ที่อยากได้อันนี้ไม่อยากได้ว้าว Apple Watch เย้ ที่เอาไปชาร์จ iPhone เนี่ย
นี่ที่ชาร์จนี่ ดูนี่
อันนั้นไม่อยากได้อยากได้อันนี้
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
นี่เขาบอกให้แกะฟิล์มมันด้วยนะ
อุ้ยอยากได้อ่ะขอบคุณครับอุ้ยม่วงขอบคุณมากอ่ะมองกัดตีนพ่อ
ใส่ นี่สรุป
เหมือนกัน
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเป็นเด็กดีนะลูกนะ
อุ้ ย
ดูสายซะก่อนมังดูสายซะก่อนอย่างแบบ
หอมมากมันก็จะเอาอันนี้
สายไหนเบื่อก็เปลี่ยนสายได้เห็นไหม
อุ้ยอัน ของปลอมปะเนี่ย
เสียที่ห้อเขาหมด มา แกะเลย
เนี่ยทุกคนอุ้ยมันอันละกี่บาทบอกราคาก่อนได้ไหม
บอกราคาออกสื่อไม่ได้
เอาเหรอ อุ้ยอันใหม่ล่าสุด
เอา
ทำไมต้องดม ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องดม
อะลองสายเดิมมันก่อนใช่ไหมพ่อไม่รู้ว่ามันใส่ยังไงเอามาทำเอง
อ๋อเดี๋ยวนี่นะคะทุกคนนี่มันต้องนี่ค่ะทุกคนจะมีรูอยู่ด้านข้างแล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลย อันนี้ได้ซื้อรุ่นที่มันกันน้ำไหมเนี่ย
กันน้ำลึกกี่เมตรวะเยอะอะเป็น
จริงเหรอ
นั้นอะ 50-100 เมตรนั่นแหละ
ทำไมมันใส่
อ๋อเขาแบ่งให้กดอย่างนั้นอ๋อ เอออันนี้พ่อก็ไม่รู้นะจืดเข้าไปอีกให้มันพอดี
พอดีแล้วโอ๊ยยัง
แล้วมัน จะมีปุ่มกดอยู่ไม่ใช่เหรอมังกร เวลาออกอ่ะเนี่ยเขาเรียกปุ่มกดมันเวลาออก
อุ้ยอันนี้กี่บาท
อย่าไปถาม
รู้
ราคาทำไม ดูนี่มัน <laughs> ความหนึ่งไง อันเนี้ยมันความ
อันนี้เมื่อก่อนเอาลงอ่ะ
ดูดิมันเป็นด้านไหน ไม่รู้ว่าโอ้มันที่ล็อกนั้น
มันเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เหมือนหรอกมั้ง
ใช่ไหมวะ
เอาลองดูใส่ไปก่อนก็ได้ไม่ถูกค่อยนะ ดมอีกแล้ว อันนี้พ่อเก็บก่อนนะ
อุ้ยทำไมมันใส่ยากจัง
เดี๋ยวมันจะมีข้างที่มันใส่ถูกมันดัง จืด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 
ตอบไปก่อนได้ไหมขอถามราคาก่อน
เดี๋ยวไปถามอุ้ยดันเข้าไป ปื๊ด
ไปรับโทรศัพท์สิพ่อ
น้องเอ็มน้องเอ็มโทรมา
ไหนนะพ่อใส่ให้
Apple Watch เฮ้ย Apple Watch เหรอ เฮ้ย รู้ราคาแล้วว่ากี่บาท
พ่อก็ใช้ไม่เป็นอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวหมูก่อนจะใช้ให้วิธีการเปิด
เขาบอกให้แกะตัวนี้ด้วยนะถ้ามันจะชาร์จไม่ติด
แกะทำไม
เวลาชาร์จอ่ะมันจะชาร์จไม่ติด ให้แกะเลยเขาบอกอ่ะ
ไปวางสายโทรศัพท์ก่อนไหม มันจะเสียงดังแบบนี้แหละ
นี่ไว้ตรงนี้
เอาทำไมเปิดหน้าจอไม่ติดอ่ะ
เปิดยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ตั้ง
English
เรียกภาษา
เอา Thailand Thai yes
โอ้โห
Thailand
ตั้งค่าด้วยเหรอ
ตื้อ
ไหนไหนหันมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ของแท้อะ ของแท้
รุ่นใหม่เลยนะมัน บลูทูธได้เชื่อมอะไรได้ดูอะไรได้เยอะหมดทุกอย่างแต่พ่อก็เล่นไม่เป็นเพราะไม่เคยซื้อ ติดฟิล์มก่อนไหมลูก กระจกอะ
มันก็ติดฟิล์มอยู่แล้ว
ไม่เนี่ย นี่มันจะเป็นกระจกเขาสั่งมาให้พร้อมครบเลยนะเนี่ยมัน ตัวนี้มันตั้งเวลาก่อน
โทร
มันมีได้หมดอ่ะ เนี่ยนะ ไม่ได้ใส่ซิมไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องเอาได้ไง
ไม่มีซิม เป็นรุ่น Apple ด้วยเพราะมี อะไรนะ Apple